สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินข้าวกับแกงหน่อไม้นะ แกงหน่อไม้ที่แกงหน่อไม้ ดองอ่ะ หรือหน่อไม้ส้มน่ะ ใส่ไก่ เรากินกับข้าวสวยนะ มีก้างด้วย เราชอบกินแบบนี้ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองอ่ะ เขาแกงใส่กะทิด้วยนะ โอเค นานๆเราจะกินทีหนึ่งนะ ไก่ กินด้วยกัน กินกับข้าวเหนียวก็อร่อย เขาใส่ใบโหระพา โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ